สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำนายนิสัยของคนที่เกิดวันพุธกันนะคะ ใครเกิดวันพุธขอให้ยกมือขึ้น แล้วเตรียมทำใจไว้เลย เพราะคุณคือคนที่พูดเก่งระดับ สามารถขายน้ำแข็งให้ชาวเอสกิโมได้
ลักษณะเด่นของคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันนี้มีดาวพุธเป็นเจ้าเรือน หมายถึง การสื่อสาร ความคิด และความว่องไว แปลว่า คนเกิดวันพุธจะเป็นสายพูด สายคิด สายไอเดีย และมักจะพูดเร็วกว่าความคิดนิดหน่อย บางครั้งพูดไปก่อน สมองค่อยตามทีหลัง พูดจาเก่งโน้มน้าวใจคนได้ดี ถ้าอยู่ในวงเพื่อนคือ entertainer นะจำแก๊ง แต่ขอแอบบอกนะ คนเกิดวันพุธมักเก็บความลับไม่อยู่ คนพุธรู้โลกรู้ว่างั้น แต่ถ้าอยู่ในโหมดทำงาน จะกลายเป็นสายวางแผนเก่ง คิดเร็ว ทำไว ใครพูดไม่รู้เรื่องกับคนวันพุธต้องใจเย็นนะคะ เพราะเขาคิดเป็นภาพในหัวเร็วมาก แต่ที่เด็ดสุดคือ คนเกิดวันพุธมีสองโหมดในคนเดียว พุธกลางวัน ร่าเริง สดใส อารมณ์ดี พูดเก่งแบบน่ารัก พุธกลางคืน สุขุมขึ้นนิด ใจเย็นแบบน่ากลัวนิดๆ และคิดลึกกว่าที่พูดเสมอ
เรื่องความรัก คนวันพุธมักชอบคนที่คุยกันรู้เรื่อง เข้าใจความคิด หรืออย่างน้อย ต้องฟังทันเพราะพูดไวเหลือเกิน เวลาอยู่ในความสัมพันธ์ เขาใส่ใจเก่ง จำรายละเอียดเล็กๆ ได้หมด แต่ถ้าโดนเมินอาจจะเงียบไปเลย แล้วค่อยบ่นในใจ 327 ประโยค เรื่องการเงิน เก่งเรื่องต่อรอง รู้คุณค่าของเงิน แต่ถ้าเห็นของถูกต่อจนได้ แล้วซื้อเยอะกว่าที่ตั้งใจ เรียกว่าแท้โปรโมชั่นนั่นเอง ถ้าเปิดร้านเองนะ ลูกค้าได้ของครบ แต่คนขายขาดทุนเพราะพูดเพลินเกินไป
คำเตือนจากไพ่พลังดาวพุธ อย่าคิดเยอะจนหลงทาง อย่าพูดไวเกินใจ และจงจำไว้ว่า การเงียบบางครั้งก็ทำให้ดูมีพลังมากกว่า โดยเฉพาะเวลาพูดจนเพื่อนหูชาแล้วนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าสรุปภาพรวมคนเกิดวันพุธ ช่างคิด ช่างพูด ฉลาดไว มีเสน่ห์ตรงเป็นความเป็นตัวของตัวเอง แต่ต้องระวัง อย่าคิดแทนคนอื่นมากเกินไป เพราะหัวใจเธอก็ต้องการพักเหมือนกัน
ต่อไปมารู้เรื่องสีที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันพุธกันนะคะ สีประจำตัวคนเกิดวันพุธคือ สีเขียว สีที่ถูกโฉลกมากๆ ช่วยให้ดีในทุกๆด้านคือสีเทา แต่ถ้าต้องการให้ลูกน้อง บุตรบริวารเกรงขาม นี่เลยต้องสีแสด สีเหลืองจะเสริมในเรื่องให้ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุน ส่วนสีที่ไม่ดีต่อคนเกิดวันพุธคือ สีชมพู ซึ่งเป็นสีกาลกินีตามหลักโหราศาสตร์ พิจารณาดูนะคะว่าจะเลือกใช้สีไหนตามสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้เป็นมงคลสูงสุด
ส่วนดอกไม้ประจำวันเกิด ดอกไม้ประจำวันเกิดวันพุธกลางวัน คือดอกบัว ซึ่งสื่อถึงความบริสุทธิ์ ความสงบ จิตใจที่อ่อนโยน มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และความศรัทธา จึงมีคนนิยมนำดอกบัวไปถวายพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ดอกไม้ประจำวันเกิดวันพุธกลางคืน คือดอกดาวเรือง ซึ่งสื่อถึงความมั่งคั่ง โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรือง
และพระพุทธรูปประจำวันพุธกลางวัน คือพระพุทธรูปปางอุ้มบาท ลักษณะพระพุทธรูปอยู่ในท่ายืน โดยมีพระหัตถ์ทั้งสองข้างประคองบาตรไว้ แสดงถึงการโปรดเวไนยสัตว์ ผู้ที่พึงสั่งสอนได้ด้วยการจาริกไปตามท้องถนนหลวงเพื่อรับบิณฑบาต พระพุทธรูปประจำวันพุธกลางคืน คือพระพุทธรูปปังป่าไลไล เป็นพระพุทธรูปอยู่อิริยาบถประทับนั่งบนก้อนศิลา พระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัว ช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำ และอีกด้านหนึ่ง มีลิงถือรวงผึ้งถวาย มีพุทธประวัติจากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงระอาพระทัยที่ภิกษุในกรุงโกสัมพีทะเลาะกัน จึงเสด็จไปจำพรรษาในป่า ป่าไลละกะ โดยมีพญาช้างและลิงคอยปรนนิบัติ
และนี่ก็คือการทำนายนิสัยของคนเกิดวันพุธ รวมถึงสี ดอกไม้มงคล และพระพุทธรูปประจำวันเกิด ฟังแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนวันพุธด้วยนะคะ เพราะพวกเขาจะชอบ พูดต่อแน่นอน